แล้วก็ใส่ กะหล่ำปลีได้เลยค่ะ ใส่ไปเลย น่าทานไหมคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไปหน่อยนะ แล้วค่อยปรุงค่ะ น้ำตาลทราย ผงชูรส น้ำปลา น้ำมันหอย ซอสฝาเขียว แค่นี้ค่ะ แล้วก็ผัดได้เลย ผัดเสร็จก็สุกแล้วนะคะเนี่ย ปิดแก๊สได้ค่ะ เดี๋ยวก็จะ สุกมากเกินไป เห็นไหมคะน่าทานไหม เสร็จแล้วค่ะ ผัดกะหล่ำปลี ผัดกะหล่ำปลีเสร็จแล้วค่ะ น่ารับประทานมากไหมคะ ดู ทำไม่ยากค่ะ